นิทานอีสปเรื่อง ราชสีห์ หมี และหมาป่า ราชสีห์และเจ้าหมีควายเป็นเพื่อนรักกันมานาน วันหนึ่งสัตว์ทั้งสอง ช่วยกันล่าแพะตัวหนึ่งมาได้ แต่เมื่อถึงเวลาแบ่งสรรปันส่วน สัตว์ทั้งสองต่างทะเลาะถกเถียงกัน เพราะอยากได้เนื้อแพะมากินแต่ผู้เดียว จึงต่อสู้กันอยู่ค่อนวัน โดยไม่มีใครยอมให้แก่กัน จนในที่สุด สัตว์ทั้งสอง ก็เหนื่อยและล้มพับกองอยู่กับพื้น เพราะหมดเรี่ยวแรง หมาป่าตัวหนึ่งบังเอิญเดินผ่านมา มันจึงฉวยโอกาส คาบซากแพะไปต่อหน้าต่อตา ทั้งสองได้แต่มองดูด้วยความเจ็บใจ และเสียดาย เพราะมัน ต่างไม่มีเรี่ยวแรง แม้แต่จะคำรามไล่หมาป่าให้กลัวไปได้ เจ้าหมีจึงพูดขึ้นว่า ถ้าเราต่างยอมแบ่งเนื้อแพะคนละครึ่งแต่แรก คงไม่ถูกหมาป่าแย่งไปทั้งหมดแบบนี้หรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภมักจะนำมาซึ่งความสูญเสีย